ครับ คลิปนี้ก็ต่อกันไปเลยนะครับเนาะ เฮาก็ขึ้นมาบนวัดแล้วนะครับเนาะ
ได้ขวบเหรอ สองแล้ว โอ้ เมษาแก่ขวบอะ
นี่ก็ภายในบริเวณรอบๆ วัดเพิกตังซ้ายนะครับนะ นี่นะครับ ทางนี้ก็เพิกตังขวานะครับ อันนี้ก็หน้าวิหารนะครับ เพื่อนๆ เขากำลังทำพิธีกันนะครับ อันนี้ก็เป็นขันพระป่านะครับ มาจากหัววัดต่างๆ
ครับตอนนี้ก็ได้เวลาพอสมควรแก่เวลาแล้วนะครับผม อาจจะได้ขอเรียนเชิญนะครับอาจารย์ออกเสียงดังบน ทุกท่านนะครับผม
พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะครับเนาะ
อาจารย์ลำดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญทาง ผู้ใหญ่จันดีต้นจำปีครับผมถือเทียนและธูปบูชาพระรัตนตรัยครับผมเรียนเชิญครับผม
ก็ มาทอดพระป่า นะครับ ถวายปัจจัยทำบุญร่วม สรงน้ำพระธาตุในวันนี้นะครับ
ครับก็พนมมือพร้อมกันทุกท่านนะครับผม ครับจะไหว้พระพร้อมกันทุกท่านนะครับผม อิ มินา สังกาเร นะ พุทธังอภิปูชยา มิ อิมินา สักกาเร นะธัมมังอภิปูชยา มิ